ก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการสุ่มปืน เอ็ม โฟร์ นะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ ซึ่งหลายคนก็อาจจะเรียกว่า เอ็ม โฟร์ น้ำทะเล เอ็ม โฟร์ นู่นนี่นั่นนะคะ ก็ เอ่อจะเรียกอะไรก็ได้แหละ แล้วแต่ทุกคนสะดวกนะคะ ก็จะเป็น เอ็ม โฟร์ ตัวใหม่นั่นเองนะคะ มีเอฟเฟกต์ยิงนะคะ มาพร้อมกับชุดทองนะคะ เป็นชุดที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ตามเก็บชุดทองแล้วตั้งแต่เราขาย ไอ ดี เก่าไปเนาะนะคะ ก็เป็นชุดทองที่ เอ่อ จะว่าสวยไหมก็เฉยๆอะทุกคน แต่ถ้ามันไม่สวยมันก็ไม่ใช่อะ มันก็ มันก็มีอะไรของมันอยู่นะคะ ก็ ก็ยังดีกว่าชุดทองชุดที่ ที่ ที่เพิ่งเข้ามาเนาะนะคะ แล้วก็มีชุดเก่าๆนะคะที่วนกลับมาให้เราได้จับจองนะคะ ต้องขออภัยในเสียงด้วยนะคะ เพราะว่าไม่สบายนะคะ เป็นหวัดลงคอเนาะนะคะ เสียงมันก็อาจจะแบบแปลกๆนิดนึง แต่ว่าเอออยากทำคลิปให้กับเพื่อนๆนะคะ สปิริตแรงกล้ามากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เติม ยู ซี แล้วด้วยเนาะนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ที่สำคัญก็คือมันจะมีเอฟเฟกต์นะคะ ในส่วนของระเบิดไฟ ที่จะเปลี่ยนไปตามเอฟเฟกต์ปืนนะคะ ถ้าเราอัพปืนไปเท่าไหร่เนี่ย ก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟมากเท่านั้นเนาะนะคะ ก็คือแบบว่าถ้าเราอยากได้ไฟ เอ่อ ไฟที่มี kill feed เนี่ยนะคะ เราก็ต้องอัพ เอ็ม โฟร์ กระบอกเนี้ยให้เป็นเลเวลสี่เนาะนะคะ ซึ่งของแต่งหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูดีใช้ได้เลยเนาะนะคะ แล้วก็เป็น Max Level เจ็ด มั้ง เลเวล แปด ใช่ไหม เดี๋ยวนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ เป็น Max Max Level แปด นะคะ มีโมเมนต์เกียรติยศด้วยเนาะนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกเราขอแนะนำร้าน Apple Mint นะคะเป็นร้านบริการเติมเกมที่ราคาถูกมากๆ และก็ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี นะคะนอกจากเกม PUBG Mobile เนี่ยยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยเนาะนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถทักไปได้นะคะที่ Facebook Apple Mint รับเติมเกมนะคะทางร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานะคะจนถึงเที่ยงคืนเนาะนะคะช่องทางการชำระเนี่ยก็มีหลายช่องทางเลยนะคะใครที่มองหาร้านเติมเกมเราแนะนำร้าน Apple Mint นะคะ
ซึ่งถ้าทุกคนถามเราอะถ้ามาในเหรียญที่เป็นเหรียญแบบเดี่ยวๆแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบเนี้ยมันเกลือแน่นอนแล้วมันก็แลกแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสุ่มให้เป็นแนวทางแล้วกัน ถ้ามันออกมันก็โอเคเนาะนะคะ อย่าลืมมาสุ่มฟรีกันด้วยนะคะ ทั้งหมดสองครั้งเนาะนะคะ ไม่เสีย ยู ซี นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันนะคะ ครั้งที่สาม อ่ะโอเค ได้มาหนึ่งเหรียญนะคะ คือทุกคนต้องเตรียมใจไว้เลยว่ากล่องแบบเนี้ยนะคะ ที่มันเป็นเหรียญแรกแบบเนี้ย คือมันเกลือแน่นอนนะคะมันเกลือแบบเกลือมากๆ จากใจที่เคยสุ่มมาหลายๆกล่องนะคะ ในทุกๆกล่องที่เป็นกล่องทองเนี่ย ถ้าเป็นเหรียญแบบอัญมณีอ่ะ ไม่เกลือ แต่ถ้าเป็นเหรียญย่อยๆแบบเนี้ยเกลือนะคะ แต่มันก็ใช้แลกไม่เยอะนะคะ ใช้แค่สามร้อยอันเนาะนะคะ ในการแลก กล่องที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้เนี่ย ทุกคนดูดิ มันเกลือมากๆนะคะ กล่องที่สามสิบนะคะ ต่อไปกล่องที่สี่สิบนะคะ อ่ะ เราได้ material มานะคะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ดีอะทุกคน มันไม่มีของอื่นออกเลยนะคะ นอกจากเหรียญกับสเปรย์ อืม เนี่ย มันจะเป็นประมาณเนี้ย ทุกคนก็นั่นแหละนะคะ อย่างน้อยๆ ถ้าเตรียมไว้เนี่ยนะคะ ประมาณ ถ้าเอาแบบเกลือหรือไม่เกลือเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ราวๆที่ เอ่อ ร้อยห้าสิบ กล่องถึง สองร้อย กล่องก็เตรียมไว้นะคะ ประมาณ พัน แปดพัน ยู ซี นะคะ ถึงหมื่นกว่า ประมาณนั้น แปดพัน ยู ซี เราว่าน่าจะแลกได้แล้วนะ นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาต่อนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ กล่องนี้ เพราะว่าเราเติม ยู ซี มาไม่เยอะนะคะ เราหมุนปั๊มแล้วมันไม่ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เรา เราก็เลยแบบขี้เกียจเติมนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็มาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูก่อนละกันนะคะ ซึ่งถ้าใครจะแลกเนี่ย เตรียมไว้เลยประมาณ แปดพัน ยู ซี นะคะ แลกได้แน่นอนนะคะ สำหรับกล่องนี้เนาะนะคะ เอ็ม โฟร์ มันก็ไม่ได้แย่นะคะ ก็ ก็มีไว้ก็ดีนะคะ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันก็โอเคอยู่ แต่มันอาจจะไม่ได้ชัดนะนะคะ มาดูกล่องนี้ว่าเราจะได้เท่าไหร่ อันนี้ก็เรายัง เราก็ยังค้างไว้อยู่เลย ชุดอัพเราก็ยังค้างไว้อยู่นะคะ สุ่ม แต่สุ่ม สุ่มนะ แต่สุ่มไม่สุดนะคะ แล้วก็อย่าลืมมา พอใช้เสร็จแล้วก็อย่าลืมมารับคืนกำไรด้วยนะคะ กิจกรรมกลับมาอีกแล้วเนาะ เออ เราขออนุญาตตัดจบแค่นี้ได้ไหม เสียงเราไม่มีแล้วอะ โอเคนะคะ ก็รับไปกันเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ สำหรับนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาสุ่มแบบเป็นรายวันแป๊บหนึ่งนะคะ เออ เผื่อได้อะไรดีๆ ซึ่งก็ไม่ค่อยคาดหวัง แต่ว่าล่าสุดเราสุ่มไปเราได้ เราได้วิกสีแดงมา วิกผงสีน้ำเงินที่เป็นระดับแดงนะคะ โอ้ เรา เราไม่ไหวแล้วว่ะทุกคน <coughs> โอเค ชุดอัพก็ยังไม่ได้สุ่มต่อนะคะ คือคือค้างไว้แค่ไหนก็แค่นั้น
Believe in yourself,
เลยนะคะ
and good luck to you.
เพราะว่า รอตัวเองหมุนปั๊มได้ เอ่อ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งมันก็ยังไม่ได้สักทีหนึ่งนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวรอก่อนละกันเนาะนะคะ อืม มีอะไรอีกไหมอะ อืม ไม่มีอะไรแล้วแหละทุกคน ก็ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ ฝากร้านเติมเกม Apple Mint ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ